เปิดเผยคำแนะนำเกี่ยวกับ ห้า อาหารที่ช่วยล้างไต และขับของเสียในร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพที่สามารถหาได้ง่ายๆในตลาด คุณเคยคิดว่าเห็ดหรือผลไม้ที่เรากินในชีวิตประจำวันมีคุณค่าทางสุขภาพอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาพูดถึงการเลือกอาหารที่ช่วยล้างไต และรักษาสุขภาพของไตให้แข็งแรง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการดูแลสุขภาพร่างกายทั่วไป สิ่งที่เราเข้าใจผิดเกี่ยวกับการดูแลไต ไตเป็นส่วนสำคัญของร่างกายที่มีหน้าที่สำคัญในการขจัดสารพิษ และรักษาความสะอาดของร่างกายทำให้เราเข้าใจว่าการดูแลไตเป็นเรื่องสำคัญทั้งนี้เราสามารถดูแลไตได้อย่างไร คำตอบคือการเลือกอาหารที่มีคุณค่าทางสุขภาพและช่วยล้างไตอย่างมีประสิทธิภาพ ห้า อาหารที่ช่วยล้างไตและขับของเสียในร่างกาย กะหล่ำปลี บรอกโคลี กะหล่ำขาว กะหล่ำปลีเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าสุขภาพสูงมีสารกลูโคซิโนเลตที่ช่วยตับและไตในกระบวนการขจัดสารพิษ ซึ่งมีวิตามินซี โฟเลต และใยอาหารสูง ช่วยต้านการอักเสบ และเสริมภูมิคุ้มกัน โดยรวมกินกะหล่ำปลีบ่อยๆ ช่วยให้ไตแข็งแรงและป้องกันอาการที่เกี่ยวข้องกับไต พริกหวานแดง พริกหวานแดงเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าสุขภาพอย่างมาก มีวิตามินซีและเอที่ช่วยลดการทำลายเซลล์ไตจากภาวะเครียดออกซิเดชัน และช่วยกระตุ้นการทำงานของไต ให้มีประสิทธิภาพการกินพริกหวานแดงบ่อยๆ ช่วยให้ไตทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและป้องกันอาการที่เกี่ยวข้องกับไต กระเทียม กระเทียมไม่เพียงเพิ่มรสชาติในอาหารแต่ยังมีคุณสมบัติทางยาช่วยลดความดันโลหิตต่อต้านการอักเสบ และปกป้องหลอดเลือด ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการส่งเสริมการทำงานของไตการเพิ่มกระเทียมลงในอาหารช่วยให้ไตทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและป้องกันอาการที่เกี่ยวข้องกับไต แตงโม แตงโมเป็นผลไม้ที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบหลายๆจาน ซึ่งช่วยให้ร่างกายขับของเสียทางปัสสาวะได้ดีอย่างช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดนิ่วในไต และมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์ไตการกินแตงโมบ่อยๆ ช่วยให้ไตทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและป้องกันอาการที่เกี่ยวข้องกับไต แตงกวา แตงกวาเป็นผลไม้ที่มีความชุ่มชื้นสูง และมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเพิ่มการขับปัสสาวะตามธรรมชาติ และช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกายเหมาะทำเป็นสลัดหรือกินเป็นของว่างการกินแตงกวาช่วยให้ไตทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและป้องกันอาการที่เกี่ยวข้องกับไต แต่นี่เป็นส่วนที่มากคนลืมไป การดูแลไตไม่ได้เป็นเรื่องของการกินอาหารที่ช่วยล้างไตเท่านั้นแต่ยังมีการดูแลตัวเองในเรื่องของการดื่มน้ำและการออกกำลังกายอีกด้วยการดื่มน้ำพอเพียงและออกกำลังกายบริสุทธิ์ช่วยให้ไตทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและป้องกันอาการที่เกี่ยวข้องกับไต คำถามสำหรับคุณ คุณเคยเจอปัญหากับไตหรือไม่ คุณมีความรู้เกี่ยวกับการดูแลไตอย่างไร คุณคิดว่าการดูแลไตเป็นเรื่องสำคัญหรือไม่ มีอาหารอะไรบ้างที่คุณชอบกินเพื่อดูแลไต มาถามตัวเองและแบ่งปันเพื่อความรู้กันได้เลย